สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมพามาพบกับ พระดีมีประสบการณ์ อีกหนึ่งหลวงพ่อนะครับ ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อเนี่ยท่านจะเรียกพระทั้งหมดให้ออกมาข้างนอกชานกุฏิของท่าน เมื่อออกมาแล้วหลวงพ่อก็จะบอกให้ พระทุกรูป ดูดวงดาวดวงนั้นที่มีแสงสุกใสอยู่บนท้องฟ้า พระทั้งหลายก็จ้องมองไปที่ดาวดวงนั้น หลวงพ่อท่านก็เริ่มบริกรรมคาถาและนำเอาผ้าอาบน้ำฝนที่ท่านติดตัวมาด้วย พันเข้าด้วยกันและขมวดให้แน่น สักพัก ดาวดวงนั้นก็ค่อยๆหรี่แสงลงไปจนดับหายไปจากท้องฟ้าเลยทีเดียว หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ค่อยๆคลายผ้าอาบน้ำฝนนั้นออก ดวงดาวดวงนั้นก็ค่อยๆเพิ่มแสงมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีแสงนวลใสตามปกติกลับมาเหมือนเดิม นี่คือเกจิหนึ่งเดียวที่สามารถดับดาวบนท้องฟ้าได้นะครับนั่นก็คือหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ นี่คือประสบการณ์ที่โด่งดังของหลวงพ่อมากๆเหตุการณ์ดับดาวนั้นหลวงพ่อท่านทำให้ดู หลายครั้งหลายคราวแล้วแต่จังหวะและโอกาสนะครับ นี่ก็คือ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหรียญนี้นะครับเป็นหนึ่งในรุ่นของหลวงพ่อที่ มีความนิยมสูงนะครับอันนี้เรียกว่าเหรียญหลังเสือ ซึ่งเหรียญปีหนึ่งเก้าเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับแบบหลังเสือกับหลังศิษย์สร้าง อันนี้คือแบบหลังเสือนะครับ ในส่วนของหลังเสือเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองบล็อกนะครับสองบล็อก จะมี บล็อกที่เรียกว่าบล็อกจุด นะครับบล็อกจุด นี่ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ นี่จะมีจุดเล็กๆตรงนี้นะครับเรียกว่าบล็อกจุดซึ่งจะเป็นบล็อกนิยม อ่าส่วนอีกบล็อกหนึ่งจะเป็น บล็อกธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นเหมือนบล็อกวงเดือนนะนี่ จะมีเส้นวงเดือนอ่านี่นี่นี่เป็นบล็อกวงเดือนอันนี้ก็จะมีค่านิยมถูกกว่านิดหน่อยนะครับอยู่ที่สภาพอย่างเดียวนะครับนะ ลักษณะ การดูนะครับ เหรียญเป็นเหรียญที่ดูง่ายมากนะครับไม่ได้ดูอะไรยากซับซ้อนนะครับนี่ ดูความคมชัดลึกขององค์พระนะครับหูเหรียญพื้นเหรียญตัวหนังสือ หน้าตาของหลวงพ่อนะครับนี่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะ นะครับ บล็อกจุดนี่ให้ดูอีกที เห็นไหม นี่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 จะมีจุดเล็กๆตรงนี้บนพื้นเหรียญนะครับแล้วก็จะมี เส้นเสี้ยนคมๆนะครับทะแยงไปทะแยงมาเนี่ยเต็มเหรียญเลย นี่อ่านี่นี่นี่นะครับนี่แหละบล็อกจุดบล็อกนิยมอันนี้จะเรียกว่าบล็อกจุดจะเป็นบล็อกนิยมนะครับ ดูความคมชัดของหน้าเหรียญ นะครับพลิกหลัง นี่หูเหรียญเรียบร้อยตัวหนังสือคมชัด นะครับพื้นเหรียญเรียบตึงนะครับหลังเสือหน้าคมๆแบบนี้ดูขอบตัด ขอบตัดโอเคสวยงามตรงยุค นะครับเรียบร้อยนะครับในปี หนึ่งเก้าที่เป็นหลังเสือ สำหรับบล็อกจุดนะครับ จะมีตัวเก๊อยู่ตัวหนึ่ง บริเวณพื้นเหรียญ นะครับพื้นเหรียญตรงยันตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เขาจะมีหลุม นะครับตรงยันตรงเนี้ยพื้นเหรียญตรงเนี้ยระหว่างเส้นเนี้ย ถ้าเกิดเพื่อนๆพลิกหลังมาแล้วเจอหลุมนะครับบนพื้นเมื่อไหร่ให้รู้ไว้เลยว่านั่นคือตัวเก๊เขาจะเรียกว่าตัวเก๊นะครับบล็อกหลุมนะครับเดี๋ยวผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะเอาเป็นว่าพื้นเหรียญเนี่ย เขาจะเรียบสมบูรณ์นะครับไม่มีตำหนิอะไรเลย ถ้าพลิกหลังมาเจอหลุมบริเวณพื้นเหรียญตรงยันตัวนี้นะ นะครับเก๊ทันทีนะครับนะ นี่อ่ามาดูบล็อกวงเดือนบ้าง ก็คือหน้าตาเขาเหมือนกันนี่แหละนะครับนะ นี่ ดูความเรียบร้อยนะครับหูเหรียญเรียบร้อยตัวหนังสือเรียบร้อย พื้นเหรียญเรียบ หน้าตาหลวงพ่อนะครับจำหน้าหลวงพ่อให้ชัดนะให้แม่นนะครับ ตัวเก๊หน้าเขาจะเพี้ยนเป็นนิดนึง นี่พลิกหลังมา สองห้าหนึ่งเก้านะครับหลังเสือนะครับนี่คู่นี้ถือว่าสวย นี่ เกอันนี้ถือว่าเป็น วัตถุมงคลผมว่าติดหนึ่งในห้านะครับรุ่นที่นิยมของหลวงพ่อเลยนะ โอเค ไว้มีวัตถุมงคลดีๆใหม่ผมจะมาให้รับชมอันนี้ถือว่าเป็น พระเกจิที่มีประสบการณ์นะครับพลังจิตท่านสูงมากนะครับนะ โอเคขอบคุณพี่เพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ